คนลงมานี่แล้วลงมานี่แล้ว
เอามาแล้วมาแล้ว
ลงมาข้างล่างลงมาข้างล่างลูก
ทั้งหมดแถวนี่ลงมาตรงนี้เลยบิงโกมาตรงนี้เลยครับมามานี่
เดี๋ยวมองไม่เห็นธง ไอ้ตัวจับจับ
เบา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  นี่หลังด้านหน้านี้ตรงนี้
ปากแตก
เร็ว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 อ่ะทั้งหมดแถ
มาตรงนี้ลูกมาตรงนี้
ว ต้องเอ้า
ถอยไปอีกเดี๋ยวไม่เดี๋ยวปวดคอไม่เห็นธง
ประเท ศอ่ะตรงนี้มาตรงนี้บิงโกมาตรงนี้ บิงโกมาตรงนี้ลูก นะเออ
เอ
อ่ะนักเกด
อเก่งเก่ง
ไป อ่ะอ่ะบิงโกดึงอันนี้ดึงอันนี้ ดึงอันนี้ดึงเส้นนี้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 
พี่หมวยงงกับหนูแล้วเนี่ย
เส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้ อ่ะดึงเลยดึง ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อทั้งหมดแถวตรงตรงยังแถวตรงเอ้า อ่ะดึงดึงดึง
อ่ะเร็ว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 เก่งเก่งโกเก่งนะ
เก่งเก่งเก่ง
เก่งลูกเก่งเก่งเก่ง
ยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานให้อาม่าหน่อยยิ้มหวานให้อาม่าหน่อยนู่น
แต่มันเริ่มผมยาวแล้วนะ เออเก่งว่ะ
ธงชาติไทย
ไหนธงชาติไทยอยู่ไหน
เออพูดเก่งนะอีก
อ่า โอเค
อีกอีกอีก
เอามาให้น้าเกด อีกนิดนึงอีกนิดนึงดึงอีกทีนึงดึงอีกทีนึงอ่ะพอเอามาให้น้าเกดได้ พอแล้วครับมาเออ
ปล่อยเลยอ่ะ
เก่งอีกเก่งนึก
มิงโกเข้าไปคำนับด้วยคำนับด้วยลูกคำนับด้วยคำนับ
โค้งโค้ง โค้งทำด้านนี้ก่อน เอออ่ะดึงดึงดึง
ดูตูดดูตูด
โอเค อ่ะให้ดึงขึ้นอีกรอบหนึ่งอ่ะดึงขึ้นอีกรอบหนึ่ง เขาให้ดึงขึ้นอีกรอบนะ อ่ะดึงไปดึงไปดึงไหมดึงไหม ดึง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 ขึ้น
มัดเถอะ
อ่ะน้าเกดจะมาแล้วนะให้ดึงแล้วมาแล้วนะ
อามิงโก bye bye ธงเร็ว
บ๊ายบายก่อน
bye bye ธงเร็ว คำนับด้วยคำนับด้วยลูกคำนับ
แล้วก่อน